นวดสะบักเป็นไงบ้าง
โดนทุกตรงเลยครับน่ะวนวนลงมาหน่อยลงมา ลงมาหน่อยนั่นแหละนั่นแหละใช่เลยขนาดนั้นนะขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึงเออนั่นแหละ โอ้ย
เป็นเครื่องนวดที่แม่อยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ไม่ต้องรอหาเวลาไปร้านนวด แต่มีเครื่องนี้ปวดตรงไหนก็หยิบมันนวดตรงนั้น เครื่องนี้ชื่อว่า WellSpa iO เขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Micro Pulse Oscillation การทำงานของเขาดีมากเลยนะคะ เขาจะเป็นกระแสไฟฟ้าสลับแบบอ่อนๆ ไหลเข้าชั้นผิว และผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผิวหนัง จนไปถึงกล้ามเนื้อของเรา ก็จะช่วยลดการอักเสบ ลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเราได้ดีมากๆ และในขณะที่เรานวดคลายปวดอยู่นี่นะคะ เขาก็ช่วยในการ drain น้ำเหลืองในร่างกาย ข้อดีของการที่ร่างกายเราเนี่ยได้ drain น้ำเหลืองนะคะ จะช่วยขับสารพิษในร่างกายทำให้ผิวพรรณเนี่ยดูผุดผ่อง สุขภาพผิวดีขึ้น และที่สำคัญคือเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับเรา เลือดน้ำเหลืองในร่างกายเราก็จะไหลเวียนได้ดี เวลานวดเสร็จนะคะ เราจะรู้สึกถึงความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ ตัวเบารู้สึกสบายมากๆเลยค่ะ ใครเป็นสายติดนวดนะคะ แม่แนะนำมีเครื่องนี้ไว้เลย มีเครื่องเดียวเนี่ยนวดได้ทั้งบ้าน และเขายังมีฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องของกระชับสัดส่วนลดเซลลูไลท์ได้ด้วยนะ ใครสนใจเครื่องนี้ทักแม่ได้เลย มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่จ้า